ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
ตีห้าหกนาทีแล้วนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่สำหรับวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมาเราเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็มีเหตุการณ์หนุ่มคุมเรือโป๊ะหายตัวไปสองวันพบอีกทีก็กลายเป็นศพลอยอยู่ในแม่น้ำบางปะกงแล้วสภ.บางปะกงได้รับแจ้งนะคะว่าพบศพลอยน้ำอยู่ในแม่น้ำบางปะกงบริเวณท่าเรือซึ่งเป็นลักษณะท่าเทียบจอดเรือของบริษัทแห่งหนึ่งค่ะในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบร่างของผู้เสียชีวิตก็คือนายสงกรานต์อายุ ห้าสิบสาม ปีลักษณะคือนอนคว่ำหน้าสภาพขึ้นอืดนุ่งกางเกงขาสั้นเพียงแค่ตัวเดียวไม่สวมเสื้อนะคะลอยอยู่ในแม่น้ำบางปะกงข้างๆกับเรือโป๊ะทางด้านเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาบนฝั่ง บริเวณทางขึ้นเรือข้างๆตลาดลาวบางปะกงค่ะจากการสอบถามนายกฤษณะอายุ สี่สิบ ปีซึ่งเป็นลูกเรือเขาก็เล่าว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเรือมาเทียบท่าปกติในช่วงนั้นพอดีฝนตกค่ะก็เลย หยุดงานกระทันหันต่างคนต่างก็กลับเข้าห้องพัก ผู้ตายเจอกันล่าสุดเมื่อตอน สี่ถึงห้า ทุ่มคืนวันศุกร์ก่อนที่จะเข้างานวันเสาร์ปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยหายตัวไปปริศนานะคะต่างคนต่างก็ตามหาตัวเองกับลูกชายของผู้ตายก็ไปแจ้งความที่โรงพักเมื่อช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะจนกระทั่งช่วงเช้าวันอาทิตย์ก็มีคนมาพบศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยลอยคว่ำหน้าอยู่บริเวณข้างๆเรือโป๊ะของผู้ตายนั่นเองนะคะทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุพร้อมกับได้ถ่าย ภาพต่างๆเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะมอบร่างของผู้เสียชีวิตให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำไปชันสูตรต่อที่โรงพยาบาลบางปะกงกันอีกครั้งหนึ่ง มีอุบัติเหตุที่ชลบุรีนะคะเป็นรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์ทำให้คุณป้าวัย ห้าสิบเจ็ด ปีเสียชีวิต อุบัติเหตุกระบะตู้ทึบชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะที่บริเวณถนนห้วยเฝ้าหนองปลือใกล้เคียงกับสนามฟุตบอลในเขตพื้นที่ของตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีพบว่าเป็นรถกระบะโตโยต้าสีขาวป้ายทะเบียนฉะเชิงเทราชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีเทาไม่พบแผ่นป้ายทะเบียนค่ะลักษณะก็คือพังเสียหายทั้งสองคันนะคะนอกจากนี้ก็พบผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสหมดสติแต่ด้านเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเป็นหญิงชื่อว่านางจุฑาภรณ์อายุห้าสิบเจ็ดปี แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ชลบุรีค่ะเป็นเหตุพลัดตกลงมาจากนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวจีนตกลงมาจากชั้นยี่สิบเอ็ดของโรงแรมใจกลางเมืองพัทยานะคะ ทางสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งว่ามีคนตกลงมาจากอาคารสูงเกิดเหตุภายในพื้นที่ของโรงแรมแห่งหนึ่งริมถนนพัทยาสายสอง ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบร่างของผู้เสียชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนอายุยี่สิบสองปีค่ะเขาพลัดตกลงมาจากชั้นที่ยี่สิบเอ็ด ในสภาพ จมกองเลือดทางด้านเจ้าหน้าที่ก็เอาผ้าขาวมาคลุมเอาไว้นะคะและกันไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะเข้าไปในพื้นที่นะคะเพราะว่าต้องตรวจสอบภายในห้องนะและไม่พบร่องรอยของการต่อสู้นอกจากนี้ไม่มีร่องรอยของการค้นหาทรัพย์สินแต่อย่างใดค่ะทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยพักอยู่ในห้องพักเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นจากการสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัยก็ทราบว่าในขณะที่ตัวพนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่ที่บริเวณป้อมด้านหน้าเขาก็ได้ยินเสียงลักษณะเหมือนของตกลงมากระแทกพื้นดังสนั่นและเมื่อไปตรวจสอบก็พบร่างของนักท่องเที่ยวชายชาวจีนคนนี้นะคะนะอยู่บริเวณดังกล่าวพอตั้งสติได้ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบค่ะ ทางด้านตำรวจก็ได้ทำการ ตรวจสอบและก็บันทึกนะภาพเหตุการณ์ในจุดเกิดเหตุเอาไว้นะคะร่วมกับการตรวจสอบจากภาพของกล้องวงจรปิด ก็พบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยลงมาสอบถามหาร้านสะดวกซื้อและหลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปที่ชั้นยี่สิบเอ็ดเพียงแค่คนเดียวก่อนที่จะพบว่าเขาได้ตกลงมาด้านล่างจนกระทั่งเสียชีวิต เติมเรื่องของรัฐมนตรีอนุทินนะคะพร้อมผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยได้ติดตามสถานการณ์พร้อมกับเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยหลังจากมีเหตุเพลิงไหม้ร้านพลาสติกที่อุดรธานี นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้นำคณะลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไฟไหม้ร้านจำหน่ายพลาสติกบริเวณถนนรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะคือเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะเป็นไฟไหม้ร้านจำหน่ายพลาสติกทำให้อาคารโกดังรวมถึงสินค้าพลาสติกได้รับความเสียหายโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตและทางจังหวัดอุดรธานีก็มีการบูรณาการรถน้ำและรถดับเพลิงในพื้นที่เข้ามาระงับเหตุ ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางด้านเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายกับเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะทางด้านนายอนุทินก็บอกว่าจากเบื้องต้นเนี่ยนะก็พบว่าอาคารที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะเก็บสินค้าประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพลาสติกค่ะไม่ว่าจะเป็นจานชามเก้าอี้พลาสติกก็คาดว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะเนื่องจากว่าอาคารก็อยู่ในสภาพค่อนข้างเก่าและไม่มีการบำรุงรักษาอย่างเหมาะสมก็เลยส่งผลทำให้เกิดความเสียหายทั้งหลังซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็มีการได้พบกับทางเจ้าของกิจการนะคะแล้วก็ทราบว่ามีการทำประกันอัคคีภัยเอาไว้โดยมีวงเงินความคุ้มครองสินค้าที่ได้รับความเสียหายขณะนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนของการดำเนินการของบริษัทประกันภัยค่ะโดยได้รับความร่วมมือและการประสานงานจากทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยของจังหวัดด้วย ตำรวจสน.เพชรเกษมรวบแก๊งบัญชีม้านะคะหลอกเหยื่อกดลิงก์สินค้าเพื่อที่จะได้ค่าคอมกดเยอะได้เยอะ พันตำรวจเอกปราโมทจันบุญแก้วผู้กำกับสน.เพชรเกษมพร้อมด้วยชุดสืบสวนก็ได้ร่วมกันจับกุมตัวชายคนหนึ่งค่ะอายุสิบเก้าปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาฉ้อโกงประชาชนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมโดยน่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนตามหมายจับของศาลอาญาธนบุรีลงเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไปจับกุมตัวได้ที่หน้าร้านค้าภายในซอยพุทธกาศ ตำบลเบาะเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะก็สืบเนื่องมาจากเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้เสียหายนะซึ่งอยากจะหารายได้เสริมค่ะก็ไปเจอไลน์ในกลุ่ม Open Chat แล้วก็มีการโพสต์ทำงานเสริมหากใครสนใจก็ให้ติดต่อไลน์ เห็นบอกว่ามีการ ติดต่อเป็นการ ใช้ไลน์ส่วนตัวนะคะแล้วก็มีการสอนให้นะเป็นไลน์ของผู้หญิงที่ชื่อว่าพลาว หลังจากนั้นก็มีการแนะนำแล้วก็สอนงานค่ะ ก็คือจะเป็นงานกดรับออเดอร์ภายในแพลตฟอร์มแห่งหนึ่งนะคะนะสอนให้ มีการทำในเรื่องของ บัญชีซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็จะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนแล้วก็สอนทำจนกระทั่งถึงครบ ในลักษณะของ บัญชีของผู้แจ้งเองเนี่ยนะคะก็เริ่มจากการมียอดเงินเข้าไปในระบบ หลังจากนั้นก็มีเงินเข้าไปเยอะมากขึ้นค่ะมันก็เป็นการล่อใจโดยบอกว่าให้เติมเข้าไปเรื่อยๆยิ่งเยอะนะคะก็จะยิ่งมีการ มีเงินเนี่ยนะรายได้สูงขึ้นด้วยและนอกจากนี้เนี่ยนะเมื่อยอดเงินสูงขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏว่าสุดท้ายก็โดนบล็อกค่ะและหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยมารู้ทีหลังอีกทีก็คือรู้ว่าโดนหลอกแล้วนะยอดเงินทั้งหมดเนี่ยสามล้านกว่าบาทเลยนะคะ ผู้เสียหายก็เลยเข้าไปแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนสน.เพชรเกษมเพื่อให้ดำเนินคดีกับคนร้ายรายนี้ให้ถึงที่สุดค่ะจากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยมีประวัติคดีพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ยังมีคดีพรบคอมอีกด้วยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราไปที่จังหวัดหนองคายผู้ว่าจังหวัดหนองคายก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยวอดไปห้าหลังนายสมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยนายสมควรใจซื่อนายอำเภอท่าบ่อรวมทั้งเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ลงพื้นที่นะคะนะที่บ้านถ่อนตำบลบ้านถ่อนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะเพื่อตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุและเยี่ยมให้กำลังใจรวมถึงช่วยเหลือประชาชนที่บ้านถูกไฟไหม้เนี่ยนะคะเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะก็ปรากฏว่ามีบ้านของชาวบ้านเนี่ยที่ถูกไฟไหม้ไปทั้งหมดเนี่ยห้าหลังจากการประเมินความเสียหายก็ประมาณ สามล้านห้าแสนบาท สาเหตุเบื้องต้นของไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยนะคะน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรโดยไฟได้ลุกไหม้ที่บริเวณหม้อแปลงไฟฟ้าและสายสื่อสารต่างๆก่อนที่จะลุกลามเข้าไปที่บ้านเรือนประชาชน ทางด้านเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของจังหวัดหนองคายก็ได้เก็บ หลักฐานต่างๆในสถานที่จุดเกิดเหตุนะคะเพื่อหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไปค่ะแล้วก็มีอีกรายหนึ่งเพลิงไหม้ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ นะเป็นลักษณะบ้านสองชั้นที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นโชคดีที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บก็น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรละค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวันวานก็มีเหตุไฟไหม้ที่พักอาศัยในพื้นที่ของตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นหลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะเป็นลักษณะบ้านพักสองชั้นนะโครงสร้างชั้นแรกเนี่ยเป็นคอนกรีตชั้นบนก็เป็นโครงสร้างไม้เพลิงลุกลามอย่างรุนแรงจากชั้นที่สองค่ะซึ่งเป็นวัสดุติดไฟง่ายก็โหมกระหน่ำจนกระทั่งทำให้เกิดความเสียหายทั่วบริเวณนะคะแต่ด้านเจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้น้ำดับไฟจากทางด้านนอกและด้านในของอาคารใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงค่ะเพลิงจึงสงบโดยที่ไม่ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียง หลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ก็นะตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะก็นะปรากฏว่าบ้านต้นเพลิงเนี่ยเสียหายหมดทั้งหลังแต่ก็ยังถือว่าโชคดีตอนที่เกิดเหตุไม่มีใครอาศัยอยู่ภายในบ้านนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็เป็นเรื่องที่กระทรวงต่างประเทศแถลงแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์ความตึงเครียดอิสราเอลอิหร่านเรียกร้องทุกฝ่ายปกป้องพลเรือน ประเทศไทยมีความกังวลและห่วงใยเป็นอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านก็อยากจะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยใช้ความยับยั้งชั่งใจสูงสุดเพื่อมิให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงไปกว่านี้รวมถึงความขัดแย้งได้ขยายตัวในวงกว้างก็อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทางประเทศไทยก็ขอแสดงความเสียใจ ต่อผู้เสียชีวิตและครอบครัวของผู้เสียชีวิตและขอร้องและขอเรียกร้องนะคะให้ทุกฝ่ายเนี่ยปกป้องพลเรือนรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานทางด้านพลเรือนและมุ่งจัดการสถานการณ์ด้วยสันติวิธีค่ะตามกฎหมายระหว่างประเทศกฎบัตรสหประชาชาติและมติสหประชาชาติที่เกี่ยวข้องทางด้านกระทรวงการต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตในภูมิภาคก็มีการติดตามพัฒนาการอย่างใกล้ชิดนะคะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดแนวทางในการให้การช่วยเหลือคนไทยในพื้นที่เอาไว้แล้วค่ะและหากว่าเกิดกรณีจำเป็นโดยกระทรวงการต่างประเทศก็มีการเริ่มดำเนินการศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆรวมถึงสถานเอกอัครราชทูตในภูมิภาคที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อให้การช่วยเหลือคนไทยในกรณีที่จำเป็นทั้งนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยตื่นตัวและติดตามประกาศจากทาง กระทรวงรวมถึงสถานทูตนะคะและแนวทางในการปฏิบัติในภาวะฉุกเฉินของสถานเอกอัครราชทูตไทยในภูมิภาคอย่างใกล้ชิดด้วยและขอให้ประชาชนไทยเนี่ยหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่ดังกล่าว หากว่า เกิดกรณีฉุกเฉินนะคะก็สามารถที่จะติดต่อขอรับการช่วยเหลือเร่งด่วนได้ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในประเทศต่างๆทุกแห่งหรือไม่ก็ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันไทยคอนซูล่าเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วและทันการต่อไปค่ะคราวนี้ก็ มาต่อที่จังหวัดจันทบุรีนะคะรองผู้ว่าจันทบุรีก็ตรวจความเรียบร้อยด่านถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนเหตุการณ์ก็ยังเป็นไปตามปกติอยู่ ทางด้านนายสมพร การนิรันดร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายประพิษยานปัญญานายอำเภอโป่งน้ำร้อนและนายณภัทรกิจการป้องกันจังหวัดจันทบุรี ก็ได้ลงพื้นที่นะคะในการตรวจเยี่ยมด่านถาวรบ้านแหลมที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีในการติดตามและประเมินสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้เนี่ยมีนายสินทวีวรัตน์พงศินพุทธิพุทธชาซึ่งเป็นหัวหน้าชุดประสานตลาดบ้านแหลมเนี่ยได้ มาพร้อมๆกับทางผู้นำท้องถิ่นนะคะ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่ทางด้านศุลกากรจังหวัดจันทบุรีก็มาให้การต้อนรับแล้วก็รายงานข้อมูลในพื้นที่ค่ะจากการติดตามก็พบว่าสถานการณ์บริเวณด่านถาวรบ้านแหลมยังคงเป็นไปตามปกตินะคะไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติหรือเหตุการณ์อะไรที่น่ากังวลในขณะที่เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้นค่ะเพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยและแสดง ในเรื่องของความพร้อมรวมถึงความ อำนวยความสะดวกนะคะแก่ประชาชนและผู้ประกอบการที่ใช้เส้นทางผ่านแดนดังกล่าวอย่างเต็มที่ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็เน้นย้ำค่ะถึงความพร้อมของภาครัฐในการประสานงานและเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์เพื่อให้พื้นที่ชายแดนยังคงปลอดภัยและส่งเสริมความมั่นคงเศรษฐกิจระหว่างประเทศอย่างยั่งยืน ปิดท้ายกับทบยืนยันฝ่ายไทยดำเนินการปรับปรุงเส้นทางในเขตราชอาณาจักรไทยอย่างถูกต้องพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยว่าในช่วงเช้าวันเดียวกันค่ะทางหน่วยทหารในพื้นที่กองกำลังสุรนารีได้ดำเนินการการปรับปรุงเส้นทางบริเวณเนินสี่หกเก้าและเนินเจ็ดสี่ห้าซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ในช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะใช้ในภารกิจลาดตระเวนและส่งกำลังบำรุงโดยยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยอย่างชัดเจนค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในระหว่างที่มีการปฏิบัติงานก็มีทหารกัมพูชาเข้ามาสอบถามและขอให้ชะลอการดำเนินการไว้ก่อนชั่วคราวเพื่อที่จะขอตรวจสอบในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับเขตพื้นที่ส่งผลให้ ผู้บังคับบัญชาของทั้งสองฝ่ายก็มีการหารือกันนะคะผลการหารือดังกล่าวเนี่ยทำให้ฝ่ายกัมพูชายอมรับค่ะว่าถนนที่ทางฝ่ายไทยกำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยอยู่ในเขตแดนของประเทศไทยอย่างถูกต้องจึงสามารถตกลงพูดคุยกันได้นะคะและทางหน่วยทหารไทยก็สามารถดำเนินภารกิจต่อไปตามแผนที่วางเอาไว้โฆษกกองทัพบกยังยืนยันค่ะว่าการดำเนินการของหน่วยงานทหารไทยทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามกรอบบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและการจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งทางฝ่ายไทยก็ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและไม่เคยมีการละเมิดข้อตกลงดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะโดยภารกิจในพื้นที่นี้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงเส้นทางที่ดำเนินการมาแล้วในหลายจุดนะคะเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานทางด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนของกองทัพบกทั้งนี้การหารือกับทางฝ่ายกัมพูชาก็ได้เสร็จสิ้นโดยความเข้าใจที่ตรงกันค่ะและทางฝ่ายกัมพูชาเองก็แสดงทีท่าเห็นพ้องและยอมรับในข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมานะคะนะขอบคุณทุกๆข้อความเลยที่มี คุณผู้ชมนะที่ชมไลฟ์สดอยู่แล้วก็มีคุณผู้ฟังที่ส่งมาให้นะคะเดี๋ยวเราดูทางด้านของหน้าจอ Facebook ก่อนนะคะนะของทาง Facebook เช้าวันนี้เนี่ยนะคะนะก็จะมีที่ส่งมาได้เห็นแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับทุกๆกำลังใจนะของคุณผู้ฟังของทางหน้าจอ Facebook ค่ะ อ่า ก็มีของใครบ้างเอ่ยอ่ะขออภัยนะคะอ่ะขอมาที่ YouTube ก่อนกันแล้วกันค่ะเช้าวันนี้ของฝั่ง YouTube เนี่ยนะจะมีของคุณ เอ่อ พราวมณีมียิ้มคุณปิ่นชัยมียิ้มคุณอนนบนะคะคุณสุวัฒน์คุณนิตยาก็บอกว่าเช้าวันนี้ฝนไม่ตกก็ออกกำลังกายได้ค่ะคุณสุบินอินทเสนอยู่ที่ศรีสะเกษฝนไม่ตกเหมือนกันยี่สิบหกองศาคุณปรีชัยชัยประทุมคุณกอบศักดิ์จันจันทึกนะคะสวัสดีเช้าวันใหม่ฟังอยู่ที่บางพลีชัดเจนครับกำนันสุรพลวิยศักดิ์ค่ะที่มหาสารคามฝนก็ไม่ตกเหมือนกันยี่สิบเจ็ดองศาคุณอรวรรณกาดีโรจน์มาส่งกลับบ้านนะคะคุณก้องบอกมาว่าที่ปราจีนบุรีก็ไม่มีฝนเช่นเดียวกันคุณสุรศักดิ์ฟาร์มก็มาสวัสดีทักทายกันสำหรับช่วงเช้าของวันนี้นะคะคราวนี้ก็มาต่อที่ของทางหน้าจอของ YouTube ไปแล้วนะคะของ Facebook บ้างค่ะของทางหน้าจอ Facebook นะคุณฟังคะตอนนี้นะอืม เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะเออเอ๊ะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหนอนะคะเอ่อ เอาล่ะงั้นก็นะขออภัยด้วยก็แล้วกันนะคะนะทางด้าน Facebook วันนี้เราก็นะทักทายกันเข้าใจว่าน่าจะเป็นนะหลายๆคนที่ส่งกันเข้ามาเป็นประจำประจำสวัสดีคุณเจี๊ยบที่ TikTok ด้วยแล้วก็เมื่อวันก่อนนะดูของ X นะคะก็ปรากฏว่ามี คนชมเยอะเหมือนกันนะคะเป็นหลักพันเลยขอบคุณที่ทุกๆท่านติดตามชม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันกันทุกๆเช้าสำหรับเช้าวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวพ เก้าหนึ่ง เราพึ่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง